เพื่อนวันนี้มอลลี่มากินอาหารอินเดียเขาต้องการความตื่นเต้นในชีวิต เมนูแรกต้องไม่พลาดเลย
นี้
เรียกว่าปานิปูริ ถึงงงเลยมีน้ำสองน้ำคืออะไรเนี่ยเห็นแต่ในรูปกลมๆเนี่ยนึกถึงไข่หงส์ลูกปานิปูริเขาจะเจาะรูให้บางส่วน
ลูก
เวลากินแล้วก็ตักน้ำเขียวๆคือน้ำสะระแหน่เอาเปรี้ยวๆหน่อยกับน้ำอันเนี้ยน้ำแดงๆนี่ไม่รู้น้ำอะไร อันนี้มอลลี่ลองชิมแล้วรู้สึกรสชาติแบบเออประหลาดมากเพื่อน เมนูต่อไปหน้าเหมือนกะหรี่ปั๊บเลย ตัวนี้ชื่อว่าซาโมซ่าสอดไส้ไก่สับอร่อยมาก ต้องกินน้ำจิ้มแบบนี้ถึงอร่อยถ้วยแรกน้ำจิ้มมะม่วงดองถ้วยสองหอมแดงดองถ้วยสามสะระแหน่ถ้วยสี่มะขามนี่ชามนี้สุดยอดเรียกว่า chicken tikka masala มันคือแกงไก่ใส่หัวหอมมะเขือเทศและเครื่องเทศกินคู่กับนาน garlic ที่เราสั่งมา มันคล้ายๆ แกงมัสมั่นผสมกับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอะแล้วมันมีกะทิเยอะอย่างนั้นอะเอออร่อย อันนี้ไม่เหม็นเลยเลยนะ นัวมากเลยเพื่อน ให้เป็นรสชาติอันดับหนึ่งของมื้อนี้เลย จานนี้เรียกว่า Paneer Tikka มันคือชีสหมักด้วยเครื่องเทศย่างในเตาทันดู มีหัวหอม มีพริกหวาน แล้วก็มีมะนาวด้วย ชีสมาจากนมวัวแท้ๆเลย ดูสิเหมือนเต้าหู้ไหม ลองกินแล้วจืดมากเพื่อน พอเริ่มอิ่มแล้วเลี่ยน คนขายก็เอานี่มาให้ มันคือลูกอมเม็ดเล็กๆ ผสมกับใบยี่หร่าตักใส่มือ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเออถ้าประหลาดบอกไม่ถูกเลยเพื่อน ยังไม่พอคนขายต่อท้ายนี่สิอีกคือชานมร้อน รสชาติเข้มข้นมากเพื่อน
โอ้ยอิ่มแป้เลยเพื่อน สนุกจังเลยวันหลังมาใหม่